พังแสนดาว จ๊างตระกูลแสนลำดับตี้ 23 เดินตางถึงบ้านใหม่จังหวัดเชียงใหม่ หลังได้รับก๋านไถ่ชีวิตจากพระครูอ๊อด ใจ๊แรงงานมาเมินนักแก่ ท่ามกลางสภาพร่างกายตี้เสื่อมโทรมต๋ามวัย คุณผู้ชมครับ จ้วยกั๋นแชร์ข่าวนี้ออกไป เป๋นก๋านจ้วยกั๋นอนุรักษ์จ๊างนะครับ ซึ่งเป๋นสัตว์กู้บ้านกู้เมืองประเทศไทยของเฮา พระครูสังฆรักษ์วีรวัฒน์ กาว่าพระครูอ๊อด วัดเจดีย์หลวง ได้เปิดเผยกับทีมเสพข่าวเชียงใหม่ถึงภารกิจไถ่ชีวิตจ๊างเจื้อกล่าสุด พังแสนดาว จ๊างเจื้อกลำดับตี้ 23 ในบ้านตระกูลแสน ซึ่งได้ฮับก๋านจ้วยเหลือจากปางจ๊างในจังหวัดภูเก็ต และได้เดินตางถึงบ้านจ๊างตระกูลแสนตี้อำเภอแม่แตงเป๋นตี้เรียบร้อยแล้ว ในช่วงตะคืนนะครับ เวลา 4 ทุ่ม 3 นาที พังแสนดาวเป๋นจ๊างตั๋วเมียอายุ 53 ปี๋ เกยผ่านก๋านเยียะก๋านลากไม้ในจังหวัดแป้ ก่อนถูกไปส่งปฏิบัติหน้าตี้เป๋นจ๊างฮับนักท่องเที่ยวตี้เกาะสีเร่ อำเภอเมืองภูเก็ต พระครูอ๊อดได้เปิดเผยว่า หลังจากฮู้เรื่องราวชีวิตของพังแสงดาวตี้ต้องก๋านใจ๊แรงงานอย่างหนัก ท่ามกลางสภาพร่างกายตี้เสื่อมโทรมต๋ามวัย จึงได้มีการตัดสินใจดำเนินการไถ่ชีวิต และเคลื่อนย้ายด้วยรถบรรทุก 10 ล้อ ภายใต้การดูแลเจ้าหน้าตี้ผู้เชี่ยวชาญ เปื้อจะหื้อจ๊างได้ปิ๊กมามีชีวิตอิสระภายใต้การดูแลอย่างเหมาะสม ซึ่งในวันที่ 2 กรกฎาคมที่ผ่านมา ได้มีการจัดพิธีรับขวัญอย่างเป็นทางการ โดยพระครูอ๊อดได้ประกอบพิธีพรมน้ำพระพุทธมนต์และก๊องพวงมาลัยดอกไม้เพื่อความเป็นสิริมงคล พร้อมมีการจัดโต๊ะเลี้ยงผลไม้และอาหารสำหรับจ๊างเจื้อกนี้ โดยถือว่าเป็นจ๊างลำดับตี้ 23 ตี้ได้ฮับการรับรองเข้าเป็นสมาชิกตระกูลแสน ซึ่งเป็นกลุ่มจ๊างตี้ได้รับการดูแลใจ๊ชีวิตอย่างเป็นธรรมชาติ ภายใต้ปื้นตี้สำหรับเส้นทางชีวิตของพังแสนดาว ซึ่งเริ่มตั้งเก๊าตี้อำเภอแม่สะเรียง จังหวัดแม่ฮ่องสอน ก่อนจะไปเยียะก๋านหนักในจังหวัดแป้นะครับ พระครูอ๊อดได้กล่าวว่าตี้มาของจื้อแสนดาว ว่าได้รับแรงบันดาลใจจากแสงเดือน จ๊างแหมเจื้อกตี้ได้รับก๋านจ้วยเหลือ โดยตั้งใจ๋หื้อตึงสองเป๋นดาวและเดือน เคียงคู่กับนายชัชพล รักไพวัน หัวหน้าควาญจ๊างประจำบ้านตระกูลแสน ก็เปิดเผยว่าพังแสงดาว แม้ผ่านงานหนักมาในอดีต แต่ยังมีสุขภาพโดยรวมที่แข็งแรง โดยใจ๊กำในภาษาควาญจ๊างว่า ไม่มีลูกระนาดนะครับ หมายถึงแบบมีลักษณะของความผอมโทรม จ๊างมีสภาพร่างกายอ้วนสมบูรณ์ จึงได้ฮับการฟื้นฟูเพิ่มเติมควบคู่ไปกับการฝึกเตว ฝึกการสื่อสาร และสร้างความคุ้นเคยกับควาญ เพื่อจะหื้อสามารถใจ๊ชีวิตในธรรมชาติในพื้นที่ป่า และปิ๊กมามีกำลังกายเหมือนในอดีต บรรยากาศภายในบ้านจ๊างตระกูลแสนในวันฮับขวัญเต็มไปด้วยความอบอุ่น ซึ่งหลังจากนี้พังแสงดาวจะได้ใจ๊ชีวิตร่วมกับจ๊างแหมหลายเจื้อกตี้ได้รับการช่วยเหลือก่อนหน้านี้ พร้อมกับตั้งเก๊าชีวิตใหม่ภายใต้การดูแลในพื้นตี้อย่างอบอุ่น